สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ที่ลุงบุญส่งได้เข้าใจและพยายามหาคำตอบที่ลุงบุญส่งยังไม่เข้าใจและยังสงสัยอยู่ว่า คนเรานั้นนะครับนะที่ว่ายังเป็นทุกข์และไม่รู้จะดับทุกข์อย่างไรนะครับนะ ลุงบุญส่งก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าไอ้ความเป็นทุกข์นั้นนะครับนะตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ย่นย่อนะครับนะให้สั้นและเข้าใจง่ายนะครับนะตามที่ลุงบุญส่งจะได้นำเสนอดังต่อไปนี้ครับ ก่อนอื่นลุงบุญส่งต้องขอแนะนำว่า นี่คือนะครับนะควายนะครับนะซึ่งเป็นอาชีพเขาเรียกว่าเป็นอาชีพหลักของลุงบุญส่ง ที่จำเป็นต้องเลี้ยงดูแลและเพื่อที่จะเป็นการยังชีพครับ นี่คือควายกำลังเขาเรียกว่ากินเขาเรียกว่ากินฟางนะครับนะ ซึ่งเป็นอาหารเขาเรียกว่าอาหารที่ควายชอบ แต่ก็ในเรื่องของส่วนในเรื่องของสารอาหารนั้น ก็ไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่ครับนะ เพียงแต่ว่าเป็นการพยุงในเรื่องของให้เขามีชีวิตอยู่รอดครับที่เขาจะเป็นการในเรื่องของทานแล้วได้สารอาหารค่อนข้างครบถ้วนนั้นก็คือหญ้าสดครับ นี่ก็ลูกชายก็ต้องนำเอารถตัดหญ้าไปตัดหญ้านะครับนะ เอาหญ้าสดมาเติมให้ นี่คือในเรื่องของเขาเรียกว่าหน้าที่ครับนะเมื่อก่อนนั้นลุงบุญส่งแยกไม่ออกระหว่างหน้าที่กับในเรื่องของการเขาเรียกว่า การให้ในเรื่องของการดับสุขดับทุกข์นะครับนะ แล้วก็เพิ่มสุขนะครับนะ ไม่ค่อยได้ครับนะ ก็มีเป็นช่วงเป็นระยะนะครับนะที่เรามีความสุขเป็นครั้งคราวชั่วคราว แต่ก็ไม่นานนักก็กลับมาเป็นในเรื่องของความทุกข์ครับ นี่คือลุงบุญส่งเกริ่นนำเพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมคนเรานั้นถึงมีแต่ความทุกข์มากกว่าความสุขครับ เพราะเราไม่เข้าใจหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะขยายในเรื่องของ ทำไมคนเรานั้นมีแต่ความทุกข์แล้วมีแต่เขาเรียกว่า ความลำบากยากจน นะครับนะ เขาเรียกว่า หาเช้ากินค่ำหากินแล้วก็ไม่ค่อยพอปากพอท้องนะครับนะ เพราะเราไม่เข้าใจในเรื่องของหน้าที่ของตัวเองนั่นเองนะครับนะในเมื่อเรา เข้าใจในเรื่องของหน้าที่และนำเอาหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นตัวเขาเรียกว่ากำจัด ความทุกข์นะครับนะ ก็จะอยู่อย่างมีความสุขมากกว่าความทุกข์ครับ นี่คือลุงบุญส่งเกริ่นนำนะครับนะต่อไปนั้นลุงบุญส่งจะขยายความในเรื่องของ ให้ได้พอมองภาพนะครับนะเห็นว่าเราจะกำจัด ความทุกข์ได้อย่างไร นะครับนะ ตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้สอน นะครับนะ พุทธศาสนิกชนหรือ ในเรื่องของเผยแพร่พระพุทธศาสนามาถึง 2,500 กว่าปีนี้ ทำไมคนยังมีแต่ความทุกข์ครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนเรานั้น ไม่เข้าใจนั่นเองนะครับนะไม่เข้าใจตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงจะเข้าใจ แต่ก็เข้าใจไม่ถึงแก่นแท้แก่นธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับนี่คือปัญหาครับ ลุงบุญส่งก็จะขออธิบายความว่าการที่เราจะดับทุกข์นั้น เราจะต้องกำจัดในเรื่องของ ราคะโทสะโมหะ นะครับนะ ที่เป็นในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นครับนะอยู่ในจิตใจของเราโดยไม่ส่างซานั่นเอง นะครับนะ ในเมื่อเรายึดมั่นในเรื่องของ ราคะโทสะโมหะ นะครับนะ ก็เป็นในเรื่องของเพิ่มในเรื่องของ การมีตัวตนนะครับนะเป็นของเราของเขา นะครับนะ เป็นในเรื่องของ ในเรื่องของกำหนด นะครับนะแบ่งชั้นวรรณะขึ้นมาในเรื่องของ ความจนความมีนะครับนะ ในเมื่อการแบ่งชั้นความจนความมีในเรื่องของ การดำเนินชีวิตครับ ก็ยิ่ง นะครับนะ ก็ยิ่งเป็นการในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของเขาเรียกว่าการมีฐานะครับ ในเมื่อแข่งขันกันมากขึ้นนะครับนะบางครั้งก็ คนที่ มีความรู้มีความสามารถดีกว่า นั้นก็ค่อนข้างที่จะ ได้ทรัพย์สินเงินทองมากกว่า นะครับนะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีกว่า นะครับนะแต่ก็ยังไม่พ้นในเรื่องของความทุกข์ครับเพราะเรายึดในเรื่องของยึดมั่นถือมั่นนั่นเองนะครับนะ นี่เองที่ทำให้ในเรื่องของ สังคมและชุมชนหรือ ทุกๆคนครับนะแม้แต่ตัวลุงบุญส่งนั้น ก็หมกมุ่นอยู่ในเรื่องของการหาทรัพย์สินหาเงินทอง นะครับนะเพื่อที่จะมาดำรงชีพนะครับนะ เพื่อให้อยู่รอดนะครับนะ แต่ก็ไม่วายนะครับนะเจอแต่ความทุกข์เพราะอะไรครับ เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นนั่นเองยึดมั่นถือมั่นนั้นก็หมายความว่าการ เขาเรียกว่าการเพิ่มกิเลสนั่นเอง นะครับนะเพิ่มกิเลสนั่นก็คือในเรื่องของเพิ่มในเรื่องของความอยากขึ้นมานะครับนะ อยากเขาเรียกว่าอยากได้โน่นอยากได้นี่ แล้วก็ มีความเขาเรียกว่ามีความรักความเกลียดชังขึ้นมานะครับนะ ไม่ชอบใครเราก็ชังชอบ ใครเราก็รัก นะครับนะ นี่คือตัวปัญหาครับนะในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ พระพุทธเจ้านั้นจึง นะครับนะ ได้สอนไว้ว่า ในเรื่องของ สุญญตาคือความว่างนั่นเองนะครับนะต้องทำจิตใจให้ว่างนะครับนะ ว่างจากอะไรครับ ว่างจากกิเลสนะครับนะ การว่างจากกิเลสนี้ เรานะครับนะในฐานะที่เป็นคฤหัสถ์หรือเป็นประชาชนคนธรรมดานั้น ก็ไม่อยาก นะครับนะไม่อยากจะละในเรื่องของ กิเลสนะครับก็มีอยากมีอยากได้อยากเป็น ก็เป็นในเรื่องของ ความทุกข์ครับถ้าไม่ได้ตามที่อยาก นี่คือปัญหาครับนะลุงบุญส่งก็จะ นำในเรื่องของย่นย่อของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับนะที่ สอนและย่นเป็นในเรื่องของ เป็นหลักธรรมสั้นๆ แต่ในเรื่องของ บางครั้งในเรื่องของปุถุชนคนธรรมดานี้ คงจะเข้าใจยากครับนะในเรื่องของ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นครับนะ ทุกคนนั้นก็มุ่งแต่ยึดมั่นถือมั่นนะครับนะเอาไว้ เพื่อเป็นในเรื่องของ สะสม นะครับนะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งต่างๆนี้ นะครับนะเพื่อที่จะดำรงชีพเพื่อที่จะ ให้อยู่รอดนะครับนะนี่คือความเข้าใจ ก่อนเก่าที่ลุงบุญส่งได้ เจอมานะครับนะที่ลุงบุญส่งให้เห็นนี่ก็คือควายครับนะเพราะควายนั้น เมื่อก่อนนั้นลุงบุญส่งมี10 กว่าตัว นะครับนะ แต่ลุงบุญส่งเลี้ยงควายในระยะ10 กว่าตัวนั้นก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่เราควายเราจะถึง20 ตัว30 ตัว50 ตัว100 ตัว นะครับนะเราคงจะมีความสุข แต่ที่ไหนได้ครับนะลุงบุญส่ง ได้ตามเป้าหมายที่ลุงบุญส่งได้คิด ได้ฝันเอาไว้ แต่ก็ยังไม่มีความสุขนะครับนะก็ยังมีความทุกข์ ไขว่คว้าหา ในเรื่องของความสุขต่อไป นะครับนะโดยที่ไม่มีสิ้นสุด นี่คือหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเพราะเรา ไม่รู้หลักความจริงในเรื่องของ เขาเรียกว่าความปล่อยวางหรือสุญญตานั่นเองนะครับนะหรือความว่าง ของจิตใจนั่นเองนะครับนะ ไม่มีความว่างในเรื่องของจิตใจของตัวเองในเรื่องของยึดมั่นตัวตนนะครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ยึดมั่นนะครับนะใครมา ในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ข้ามสิทธิ์หรือ ในเรื่องของมาในเรื่องของ มาคิด นะครับนะไม่ดีไม่ซื่อต่อเรา เราก็ โกรธเกลียดคนนั้น นะครับนะ นี่คือในเรื่องของเราไม่รู้จักปล่อยวางครับนะ ปล่อยวางในเรื่องของตัวตนนะครับนะปล่อยวางในเรื่องของ เขาเรียกว่า จิตใจที่ยังหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่าราคะโทสะโมหะนั่นเองนะครับนะนี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งจะต้อง พยายามนะครับนะ แนะนำเพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคนนั้นได้เข้าใจว่า เราต้องพยายามครับนะในเรื่องของลดละในเรื่องของ ตัวตนลงไปยึดมั่นถือมั่นลงไปนะครับนะเพื่อที่จะเดินไปสู่ในเรื่องของ ความสุข นะครับนะมากกว่าความทุกข์หรือดับความทุกข์นะครับนะให้ไปมีความสุข มากกว่านั่นเองนะครับนะ ที่ลุงบุญส่งต้องพยายามว่าในเรื่องของสุญญตาหรือความว่างตามที่พระพุทธเจ้านั้นได้เน้น และสอน นะครับนะพุทธศาสนิกชนมาเป็นเวลาถึง 2,000 กว่าปีนั้น เรา นะครับนะก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ความว่างและสุญญตานั้นมันมีผล ในเรื่องของการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร เราจึงเดินแต่ในเรื่องของ ความไม่เข้าใจนะครับนะ เดินไปมากเท่าไหร่ค้นคว้าหาเงินทองได้มากเท่าไหร่ นะครับนะสะสม ได้มากเท่าไหร่เราก็ยังเป็นทุกข์เพราะเราไม่รู้จักปล่อยวางไม่รู้จักแยกจากเขาเรียกว่า หน้าที่การงานนะครับนะออกจากในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความมีตัวตน นะครับนะจิตใจเรานั้นก็ไม่มีในเรื่องของการปล่อยวางนะครับนะ สะสมหมกมุ่นอยู่แต่ในเรื่องของเขาเรียกว่า โลภโกรธหลงนะครับนะ ราคะโทสะโมหะ ราคะโทสะโมหะนั้นลุงบุญส่งก็ขออธิบายต่ออีกนิดหนึ่งนะครับนะเพื่อที่ให้เข้าใจ ราคะก็คือในเรื่องของกิเลส นะครับนะตามที่ หลักอริยสัจสี่นะครับนะได้บอกเอาไว้ว่า กามตัณหานะครับมีประเภทเป็นสามคือกามตัณหา การมีอารมณ์ ที่น่ารักใคร่เรียกว่ากามตัณหาอย่างหนึ่งตัณหาความอยากเป็นโน่นเป็นนี่เรียกว่าภวตัณหาอย่างหนึ่งตัณหาความอยากไม่เป็นโน่นเป็นนี่เรียกว่าวิภวตัณหาอย่างหนึ่ง นี้ก็อยู่ในหลักของหลักอริยสัจสี่นั่นเองในเรื่องของนะครับนะ ความที่จะกำจัดในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นนะครับนะทุกอย่างนั้น ก็คือในเรื่องของ อยู่ในเรื่องของโลภโกรธหลงนะครับนะ ที่เป็นในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สั้นลงมานะครับนะ แต่จริงๆเราเป็นบุคคลทนธรรมดาหรือเป็นฆราวาสหรือเป็นพุทธศาสนิกชนเรายังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่ เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง นะครับนะ พยายาม นะครับนะตัดในเรื่องของ ราคะโทสะโมหะนั้นให้ลดน้อยถอยลง นะครับนะเช่น กามตัณหานะครับนะอยากได้ในอารมณ์ที่น่ารักใคร่ นั้นในฐานะที่เราเป็นบุคคลทนธรรมดาเราก็จำเป็นที่จะต้องมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าการ ขยายพันธุ์หรือการเขาเรียกว่า ในเรื่องของ การเสพ นะครับนะหรือในเรื่องของ การไม่ให้ เราสูญพันธุ์มันก็ต้องมีในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ขยายพันธุ์นะครับนะ ให้ ตัวเราเองนั้นไม่ให้สูญพันธุ์นะครับนะพูดกันง่ายๆนะครับนะก็ต้องมีในเรื่องของ เขาเรียกว่า เพื่อการส่งต่อในเรื่องของการขยายพันธุ์ นะครับนะที่ให้มีในเรื่องของคุณภาพครับนะ เราก็ไม่หมกมุ่นในเรื่องของ การอารมณ์นะครับนะที่น่ารักใคร่ นะครับนะเราทุกวันนี้เราใช้ในเรื่องของ ประเภทกามารมณ์นั้นนะครับนะ เขาเรียกว่าจนเกิดมีแต่ความทุกข์ครับนะ ได้เท่านั้นแล้วก็ไม่พอได้เท่านี้ก็ไม่พอหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของกามารมณ์นะครับนะจึงเกิดแต่ความทุกข์มากกว่าความสุขครับ ในเมื่อเราที่ เป็นผู้ที่ต้องการที่ขยายพันธุ์นะครับนะหรือไม่ให้สูญพันธุ์นะครับนะเราก็อยู่ในเรื่องของ การ พอเหมาะพอดีในเรื่องของ เขาเรียกว่า กามตัณหาหรือในเรื่องของ ประเภท นะครับนะอารมณ์ที่น่ารักใคร่เราก็ให้อยู่ในเรื่องของ พอเหมาะพอดี มันก็จะในเรื่องของ การสร้าง นะครับนะฐานะครอบครัวเราก็ จะไม่มีความทุกข์มากกว่าความสุขครับ นี่ลุงบุญส่งยกตัวอย่างง่ายๆครับนะสั้นๆแล้วก็ในเรื่องของ ความอยาก นะครับนะเป็นนู่นเป็นนี่ นะครับนะเราก็ต้องกำหนดในเรื่องของ ความอยากของเรา นะครับนะ อยู่ให้พอเหมาะพอดีอยู่ให้ ตามที่ศักยภาพเราที่ มีความอยาก นะครับในฐานะที่เราเป็นบุคคล เขารู้ว่ายังมีกิเลสอยู่นะครับนะ เราก็จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะครับนะ หรือในเรื่องของ ความอยากในเรื่องของ วิภวตัณหานะครับนะความอยากในเรื่องของไม่อยากไปโน่นไปนี่ เราก็ นะครับนะ หักห้ามในเรื่องของความรังเกียจเดียดฉันความไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มี รักไม่มีชังนะครับนะ เราก็วางตัวในเรื่องของเขาเรียกว่า รัก นะครับนะในวิภวตัณหาถ้าเกิดในเรื่องของยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาก็ยึดถือในเรื่องของความโกรธเข้ามานะครับนะ เช่นเรา รักใครไม่ชอบใครเราก็มีในเรื่องของความโกรธความเกลียดขึ้นมานะครับนะนี่ในเรื่องของ การเขาเรียกว่า วิภวตัณหานะครับนะหรือเราเกลียดแล้วเราก็อยากจะ ทำลายคนนั้น ให้ล้มหายตายจากไป นี่ก็คือในเรื่องของวิภวตัณหาหรือเรา นะครับนะ อยาก หรือรักคนนั้นคนนี้เราก็อยากได้มาเป็นของตัวเองมาเป็นสมบัติของตัวเองก็เกิดในเรื่องของ เขาเรียกว่าวิภวตัณหาในเรื่องของเกิด ของความรักความชังขึ้นมานะครับนะ นี่คือในเรื่องของหลักอริยสัจสี่ที่ลุงบุญส่งเข้าใจนะครับนะ แต่ในเรื่องของ หลักของพระพุทธเจ้านั้น ก็ เขาเรียกว่าใช้หลักสุญญตาคือจิตใจว่างนะครับนะว่างจากโลคะราคะโทสะโมหะ นะครับนะในเมื่อเราว่างจากราคะโทสะโมหะเราก็ไม่มีตัวตนเมื่อไม่มีตัวตน เราก็ไม่มีตัวตายนะครับนะเมื่อไม่มีตัวตาย เราก็พบกับเขาเรียกว่า อมตะธรรมนะครับนะหรืออมฤตธรรม ในเรื่องของ ลิ้มรสในเรื่องของ อมฤตธรรมหรือความในเรื่องของ ความมีจิตใจว่างนะครับนะ ไม่ต้องทุกข์นะครับนะในเมื่อไม่มีความทุกข์ กายทุกข์ใจขึ้นมาเราก็มีความสุขในเรื่องของ ไม่มีราคะโทสะเข้ามารบกวนไม่มีตัวตนที่ จะทำให้เรานะครับนะ ไปกับ เขาเรียกว่าไปพบกับความตาย นะครับเมื่อไม่มีตัวตนให้ตายมันก็ไม่มีความตายในเรื่องของอมตะคือแปลว่าไม่ตายนะครับนะหรือว่า สุญญตาก็คือความไม่ตาย คือความว่างครับขอประทานโทษครับนะ สุญญตาก็คือความว่างในเมื่อจิตใจเราว่าง เราก็เขาเรียกว่า มีความสงบ นะครับนะเมื่อจิตใจมีความสงบมันก็เกิดความสุขขึ้นมา เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าในเมื่อเรา มีความสุขขึ้นมาเราก็จะได้ลิ้มรสในเรื่องของ ความสุขชั่วคราวหรือ อมตะหรืออมฤตชั่วคราวนะครับนะก็เกิดมีความสุขนะครับความสุขทั้งกายทั้งใจขึ้นมานะครับนะ แต่ธรรมดานั้นความสุขตรงนี้นะครับนะที่เรา นะครับไม่มีราคะโทสะโมหะขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็จะมีความสุขขึ้นมาสบายใจขึ้นมาสบายทั้งกายขึ้นมา ก็เพราะว่า เรามีจิตว่างอยู่ช่วงระยะหนึ่งชั่วคราวนะครับนะเราก็ทำให้เรานั้นมีความสุขมากกว่าความทุกข์ครับ นี่คือพระพุทธเจ้านะครับนะย่อให้มานะครับนะสั้นๆก็คือในเรื่องของ สุญญตาคือความว่างนะครับนะทำจิตใจให้ว่าง นะครับนะจากราคะโทสะโมหะ ราคะนั่นก็คือบกมุ่นอยู่ในเรื่องของ กามารมณ์นะครับนะ โมหะก็คือความไม่รู้นั่นเองนะครับนะไม่รู้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยชัดแจ้ง นะครับโมหะก็คือ ความโกรธนั่นเองนะครับนะ ในเมื่อสองตัวอย่าง สามอย่างนี้นะครับนะ เราไปยึดมั่นถือมั่นจึงเกิดมีในเรื่องของตัวตนขึ้นมา ในเมื่อมีตัวตนขึ้นมา มันก็ในเรื่องของ มีความทุกข์นะครับนะ ทุกข์กลัวตายมั่งทุกข์กลัวจนมั่งทุกข์กลัว ทุกอย่างครับ ก็เกิดแต่ความทุกข์ แต่เราพยายามแยกแยะนี่ลุงบุญส่งต้องขอเน้นฝากด้วยนะครับนะที่ลุงบุญส่งพูดนี้ก็ไม่ใช่ว่าหมายความว่า เราสำเร็จแล้วเป็นอรหันต์แล้วนะครับไม่ใช่ครับลุงบุญส่งพูดถึงประเด็นในเรื่องของการประยุกต์ใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาในเชิงของในเรื่องของเขาเรียกว่าโลกียธรรมนะครับนะ ตัวเรานั้นยังมีกิเลสอยู่ นะครับนะแต่จะทำให้ กิเลสนั้นเบาบางไปได้อย่างไรนะครับนะที่เราจะพบความสุขมากกว่าความทุกข์ เราก็ต้องพยายามลดละในเรื่องของ ราคะโทสะโมหะลงไปนะครับแรกๆนั้นลุงบุญส่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการลดราคะ โทสะโมหะนั่นลดลงไปแล้วมันจะเกิดความสุขได้อย่างไร ในเมื่อเราพยายามลดลงไปทีละเล็กละน้อยนะครับนะ จนนะครับนะจิตใจเราว่างมากขึ้นนะครับนะว่างมากขึ้นทุกทีทุกทีนั้น ความสุขนั้นก็จะเข้ามาแทนที่กับความทุกข์ครับเพราะเราไม่ได้ ต้องการในเรื่องของนะครับนะราคะโทสะโมหะเราวางใจว่างอยู่ตลอดนะครับนะไม่ให้ ในเรื่องของราคะโทสะโมหะนั้นมาครอบงำเรา นะครับนะจนเรามีแต่ความทุกข์ทั้งกายและใจ นะครับนะนี่คือประเด็นที่ลุงบุญส่งต้องเป็นการนำมาเสนอเพื่อนำความเข้าใจแต่ลุงบุญส่งต้องขอออกตัวด้วยว่า ลุงบุญส่งนั้น นะครับนะยังพยายามเรียบเรียงในเรื่องของ คำพูดหรือในเรื่องของประเด็นในเรื่องของ สุญญตานั้น ยังไม่ค่อยดีพอลุงบุญส่งก็ต้องยอมรับและขออภัยดัง เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคน แต่ลุงบุญส่งนั้น ต้องพยายามนะครับนะในเรื่องของประเด็นในเรื่องของการทำความเข้าใจในเรื่องของสุญญตา นะครับนะ ตามพุทธทาสนั้นนะครับนะได้บอก เอาไว้สอนเอาไว้พุทธเจ้าบอกเอาไว้สอนเอาไว้ แน่นอนครับนี่คือพระอรหันต์ครับนะลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง พยายามเผยแพร่ครับนะที่เรา ยังเขาเรียกว่า ยังเจอแต่ความ ทุกข์มากกว่าความสุขนะครับนะเราจะดับความทุกข์ได้อย่างไร นะครับนะ ลุงบุญส่งก็ต้องพยายามนะครับนะ หาคำอธิบายนะครับนะซึ่งไม่มากนักนะครับนะลุงบุญส่งก็จำเป็นที่จะต้อง นะครับนะ ยุติเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะแล้วโอกาสต่อไปนั้นก็จะนำหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มานำเสนอ แล้วก็พยายามแยกแยะในเรื่องของการทำหน้าที่เพื่อเราอยู่รอดนะครับนะประกอบกับในเรื่องของปฏิบัติ ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะให้เราพบกับความสุขมากกว่าความทุกข์ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ